วันนี้เรามาดูทริปนะครับ จะมีทริป วิธีการปรับความละเอียดนะของไอตัวเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ ตรงนี้นะครับผมซึ่งลักษณะของทั่วไปของตัวเม็ดกาแฟก็เป็นประมาณนี้ครับผมก็จะมีกลวยไว้ใส่ เม็ดกาแฟข้างบนนะฮะแล้วก็พวกเม็ดกาแฟก็ได้เม็ดถั่วเขียวเม็ดอะไรก็ได้สามารถที่จะ บดให้มันเป็น ผงนะครับผมแต่เนี่ยก็ส่วนมากก็จะใช้ บดเม็ดกาแฟมากกว่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็คือ ในส่วนของ ความละเอียดจะเป็นการปรับความละเอียดของเม็ดกาแฟนะครับผมตรงนี้คือลักษณะของมันก็คือ บางทีบางครั้ง เม็ดกาแฟมันอาจจะไม่ละเอียดมากอันเนื่องมาจากว่า ทาง ผู้ผลิตเขาไม่ได้ปรับตั้งให้มันแบบ ละเอียดสุดๆนะครับผมตามความต้องการของเราแล้วทีนี้ก็จะเป็นทิปวิธีการปรับนะเดี๋ยวจะให้ดูว่า มันมีวิธีการปรับยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยอันดับแรกก็คือตรงนี้ก็จะมี หมายเลขบอกความละเอียดนะครับตั้งแต่หมายเลขหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยตั้งแต่หมายเลขหนึ่ง ถึง หมายเลขแปดนะฮะตรงนี้ก็คือความละเอียดหมายเลขหนึ่งก็คือละเอียดสุดๆนะครับผมส่วนหมายเลขแปดก็คือหยาบสุดๆนะฮะตรงนี้ แต่ บางครั้งเราปรับหมายเลขหนึ่งนะฮะมันอาจจะ ไม่ละเอียดนะครับวิธีการทิปวิธีการตั้งวิธีการตั้งหรือการปรับของมันนะเดี๋ยวจะบอกวิธีการนะฮะ วิธีการก็คือเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับผมเนี่ยข้างในเนี้ย เดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้ออกดูก่อนนะครับผม ตัวนี้มันจะแกะได้มีสกรูนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะออก เนี่ยเราก็จะแกะสกรูออก นะครับแกะสกรูออกหนึ่งตัวแล้วก็ดึง ไอ้ตัวปุ่มนี้ออกมานี่ครับผม ข้างในนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับฟันเฟืองตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัวปรับเราสามารถปรับ ให้มันแน่น ให้มันหลวมได้นะฮะถ้าเราปรับหมุนให้มันแน่นๆใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ไอตัวใบมีดหรือตัวใบ เลื่อยที่มันบดนะครับ ชิด ก็จะทำให้ตัวผงหรือว่าเม็ดกาแฟของเราที่บดนะครับละเอียดมากขึ้นนะดูดูตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับตรงนี้ ตัวนี้คือจะเป็นตัว สลักที่จะดันตัวใบมีดใบบดนะฮะเข้าไปข้างในให้มันสนิทก่อนหน้านี้ที่เราเปิดออกมามันยังไม่สนิทนะฮะมันดูออกหลวมๆหน่อยฮะเดี๋ยวเราจะลองหมุนเข้าไปดูนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็หมุนปรับความละเอียดนะฮะของไอตัวผง ตัวเม็ดกาแฟของเรานะครับเวลาบดนะครับบางคนก็จะหยาบเกินเวลาชงออกมาก็จะ น้ำออกจะไหลเร็วไม่ค่อยมีในส่วนของ น้ำกาแฟออกมาและบางคนก็อาจจะไม่ค่อยครีมม่านะเป็นพวกไม่ค่อยมีครีมม่าออกมา แล้วก็เราก็จะ มาปรับตั้งตรงนี้นะครับบางทีจากทางโรงงานก็ อาจจะไม่ได้ปรับตั้งให้มันละเอียดสุดๆมานะฮะตรงนี้ดูสลักตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ดันไอตัวใบบดนะให้มันชิดนะไอตัวฐานบดนะตรงนี้ เวลาเราหมุนนะฮะให้หมุนไปทางขวานะครับหมุนไปทางขวาก็คือดันใบบดให้มันชิดที่สุด ชิดที่สุดเนี่ยมันก็จะทำการบด ไอตัวเม็ดกาแฟเนี่ยให้มันละเอียดสุดๆนะครับผมเนี่ยถ้าเราคลายมาทางฝั่งซ้ายมือนะหมุนมาทางซ้ายมือ นะครับผม หมุนมาทางซ้ายมือนะฮะมันก็จะทำให้เม็ดกาแฟ ของเราอะหยาบนะครับผม ทั้งที่เราก็ ตั้งเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งคือละเอียดสุดใช่ไหมครับละเอียดสุดๆเนี่ยเราก็ต้องตั้งให้มัน แน่นสุดๆนะครับ อาจจะไม่ต้องแน่นสุดๆก็ได้แน่นพอประมาณนะครับผม เนี่ยครับเบอร์หนึ่งแน่นพอประมาณก็คือละเอียดสุดๆนะฮะ ตรงนี้ก็คือ วิธีการปรับตั้งนะหลังจากที่ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า ดูข้างครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับผมให้จะจะให้ดูข้างในว่าไอตัว เอ่อ ข้างในนี้เป็นยังไงเนี่ยนะครับ นะ หลังจากที่เป็นโถใส่กับกาแฟก็ลงไปเป็นตัวตัวบดนะครับผม ดูนะครับอ่าตัวนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าทางโรงงานเขานะครับไม่ได้ปรับตั้งมาแบบละเอียดสุดๆนะครับ เอ่อ อันนี้ก็ปรับปรับตั้งตามความต้องการของผู้ใช้เลยนะครับดูนะครับผมสมมุติว่าเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งละเอียดสุดๆนะครับผมเบอร์หนึ่งละเอียดสุดๆดูนะครับ เดี๋ยวลองคลายดูสมมติว่าเราตั้งปั๊บเบอร์หนึ่งเราอยากได้ความละเอียดขนาดไหนนะครับผมดูนะครับ มันสามารถเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เห็นไหมครับ ใบใบบดนะครับผม สมมุติว่าเราอยากได้ความละเอียดเบอร์หนึ่งประมาณหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ปรับตั้งแล้วเราก็ลอง ทำการเอากาแฟนะครับผม เอากาแฟมาทำการบดดูนะครับผม บดแล้วได้ความละเอียดที่เราต้องการนะครับผมเราก็ เอาตัวนี้นะครับฝาตัวเนี้ยเนี่ยครับ ฝาตัวนี้ตรงเบอร์หนึ่งเนี่ยครับใส่เข้าไปนะครับผม เนี่ยครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ยิงสกรูนะครับล็อกเอาไว้นะครับผมตรงนี้ ถ้าความละเอียดถ้ายังไม่ได้ความละเอียดที่เราต้องการเราก็เอาฝาออกนะฮะแล้วก็ปรับใหม่แล้วก็ลองบดกาแฟดูนะครับเอาตามความต้องการของเรานะครับผมว่าเราอยากได้ครีมมาหรือว่าอยากได้ความละเอียดขนาดไหนของไอตัวเม็ดกาแฟเนี่ยครับเวลาเราเราชงนะครับผม ก็ลองปรับดูปรับแล้วก็ลอง ทำการยังยังไม่ต้องปิดฝาก็ได้ครับแค่หมุนตรงนี้ดูปรับ ปรับแล้วก็ทำการบดดูนะครับพอได้เม็ดกาแฟที่เราความละเอียดที่เราต้องการแล้วค่อยเอาฝาตัวเนี้ยนะครับผมในระดับเบอร์หนึ่งเนี่ย นะครับเอามาปิดไว้นะครับผมแล้วก็ยึดสกรูเข้าไปนะครับตรงนี้ เนี่ยครับผม ตรงนี้ก็จะถอดออกง่ายนะก็จะมีสลักตรงนี้นะครับเอาไว้ยึดกับช่องของมันนะครับผม อันนี้โอเคนะครับข้างในก็จะเป็น mark ตรงนี้นะเราก็เสียบเข้าไป เนี่ยครับผมเสียบเข้าไปเสร็จปั๊บ เราก็ล็อกเอาไว้นะครับ อืมใช้สกรูนะครับล็อก ล็อกเอาไว้ นี่ เนี่ยครับหลังจากที่เราได้ความละเอียดที่เราต้องการและจากการปรับข้างในนะครับและจากการบดทดลองดูนะได้เม็ดกาแฟที่เราต้องการแล้วเราก็เอาฝาตัวนี้มาครอบแล้วก็ ล็อกสกรูไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็นทิปนะครับ การปรับตั้งหรือว่าการ ตั้งในตัวความละเอียดของ ผงกาแฟนะครับผมให้ได้ความต้องการของเรานะครับผมง่ายๆนะครับผมของเครื่องบดเม็ดกาแฟนะครับผมโดยการถอดตัวนี้แล้วก็ปรับข้างในแล้วก็หมุนเอานะครับผมง่ายๆนะครับ ใครอยากได้ความ ละเอียดหรือความหยาบของเม็ดกาแฟประมาณไหนก็ลองทำตามกันดูนะครับผมอันนี้เป็นทิปง่ายๆนะครับผมไม่ยาก เราทำเองได้ที่บ้านนะแค่มีแค่ ไขควงนะครับผมโอเคครับผม